สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ นั่งมากับคันนี้ อันนี้ทีมงานสอจงเจริญนะคะอีหยังไปเห็นหยังรถเขา เออ
ไปนั่งมันมูเนี่ย
ฮะ
เส้นร้อย
อีหยัง
หาเส้นร้อยบนมือช้ำ แต่ยากเนี่ยนะบุปีทำไมนี่ มันจะปีขนาดนี้แล้ว
โอ้โอ้ตีลังกาโอ้หลุดออกจากกระทะเลยนะ
ตุ่มเลยโดนเลย
อู้อันตรายเดี๋ยวนี้ตะขี้มาเร็วนี่
ดีนะเอาอยู่ใส่แบบนี้เลย
อู้แต่ครับมาแห้งนี่รถนักอีกได้นี่
มันหนักเนาะ
มีผู้ใดนั่งอยู่ทางในหรือเปล่านักก็เลยเตะขัง
อ่ะปี มีเบอร์วะ
อู้
เออโทรหาตาเมาให้ตาเมาโทรให้นี่ก็สิไปหอดนี่
อู้อันนี้มันคือ
นี่ดิบาท
ฉีก อู้ก็ ถือกระทะ มารถนักอีก
ไปนั่งมูเนี่ยเสร็จเลย
เอออู้ส่วนรถเขาอีก
บางทีบางคนแน่เบอร์เบอร์เตียน จอด
บอกภาษาอย่างกันเนาะ แตกย่างหนา
นี่อะไรอะไรอะไร ทำไมเลยมั้ยน่ะ
เอาจะให้ไปนั่งคันไหน อ่ะนั่ง <laughs> เดี๋ยวเขาก็ว่าอยากนั่งหลายคันอีก <laughs> เขาบอกให้ไปนั่งเป็นหมู่ มองหันนั่งคันเขียวมา โอ้ยเนาะ คือมีนครอยากให้นั่งน้ำแท้เนาะ
ดังเนาะ
โอ้ใส่เกือบขึ้นเด้ออย่าเป็นเทนตกหาย อู้ห่างเบิด ว้า บ่ได้เอาใส่แบบนี้คือกัน มันเห็นเจ้าของ เนาะมันส่องกระจกได้ไหม
การขึ้นตัวไปให้เจ้าของนี่ก็แล้วตัว
ปกติส่องแต่กระจกอัน อ้าเท่ว่ะ แต่ของเขามันบ่เหลือแล้ว ใส่เบิดละ
ซื้อไม้ตัวตั้งหลาย
อู้ ซื้ออันนึงเขาขายให้บ่ <laughs>
ขาย
อ๋อถอดังนะ ขี่ยังแห้งแท้
โอ้ยเฮงเลยตามหลอก
แซงอยู่ไหมว่างั้น
เขาจอดกับแซงตัว
<laughs>
ว่าจะไหนเนี่ย
เกือบเบรกบ่อยู่
เป็นอย่างไม่จอด
ฮะ
เมื่อกี้เขาเป็นยังที่จอด
อีหยังเขาว่าแนวปานน้ำฝนมันบ่ถือกระจกก็เลยทุบเขา
โอ้ ทุบเลยนะ
<laughs> ตีเขา ไปก่อนละ เขาบอกให้มานั่งด้วยสักเที่ยวนะคะ จัดไป <laughs> ขอกระจกขาวหนึ่งอันว่าจะเอาไปใส่รถตัวเอง <laughs> เท่อะ เอาไว้ส่อง แต่ไม่รู้มันจะเกะกะไหม น่าจะเกะกะเลย <laughs> เอากระทายได้ เอากันยังกลางคืนก็ยังเรียนน้ำกันอยู่
ใครมันขึ้นพี่บา
<laughs> บ่เมากับบ่ไปเรียนซอยเนาะ <laughs>
ตอนแรกมาให้เที่ยว40เนาะไทยสิบเลนนำคืนนำ
โอ้60
ตอนแรกมาบอตอนแรกเลยอ่ะ40คนมา บ่ไปเอา50ยังเล่นตัวอยู่ทำทานเล่นตัวอยู่
เออ ตอนแรกว่า50อ่ะ
60พัน
พี่ทุ่มให้60เลยช่วยหน่อยเออไปเลยสัน
ไปแบบว่าต้องคิดเลย
มันพ่อกระเทินไงว่าสิเรียนตอนแรกมูว่าสิกลับบ้านพ่อกระเทินก็เลยอยู่เรียน เคยเบิ่งเขาในคลิปบ่ สอบถามเนี่ยเขาตัวจริงกับเขาในคลิปคือกันบ่
คือกัน
คือ
อืม ไม่หญิง
ไม่หญิง <laughs> แฮงมีเหล้ามีเบียร์นี่แฮงมัก
เฮ้ย
เนาะ <laughs> อีหลีคนกินเหล้ากินเบียร์นะเขาจนว่าเนาะ บ่คิดว่าสิได้กินกับคนดัง
เขาไว้ที่ไหนก่อนลืมเลยวะเทสองแถวไปไหนบ่
จักแล้วอย่าว่าโลมเถาะ
รถหล่อ
รถแรง คนน่ะแฮงแฮงกว่ารถ
รถก็แห้ง
อันนี้มันเป็นรถที่เขาใช้นำอันนี้ก่อสร้างแม่นบ่
ไหน
นี่คันขาวๆนี่
บอดีนะ อยู่จังไหนบ่
มันเหมือนรถที่เขาเอาไว้แบบขนอุปกรณ์ก่อสร้าง
ไปไหนบ่วะ อีกแถวหนึ่ง จมเลย
สาวมาละ สาวนี่ก็เก่งเนาะ
สุจีได้บ่
อืมความดื้อน่ะสู้เขาบ่ได้ดอกเขาขี้ดื้อ <laughs> แต่ละคน เช้า บ่มีอันหม้องหนืดๆให้เลยเนาะ
นี่ดินี่
โอ้ส่ำนี้มันสิเป็นหนืดอิหยัง แตะคันเร่งน้อยเดียวมันก็ไปละ
อ่ะเนินๆเนาะนี่นี่
<laughs> คืออยู่นั่นเด้อยู่บ้านกล้วยสุดยอดแล้ว <laughs> อย่าแต่
บ่ไปเอาอยู่บ่
ฮะ
ไปเอาอีก
บ่
เอาอีกลำหนึ่งด้วย
ถ่ายคลิปเขายังเว้าเลยเนาะโอ้สิเหยียบคันเร่งสองตีนอยู่ล่ะรถมันบ่แล่นเนาะ
ถ้าเล่นอีก30,000ถ้าเล่นพลุเลยเหยียบแห้งโหด
เออแต่แปลกเนาะนั่งคันนี้ดำก็ลงแรงนั่งคันเขียวก็ดำก็ลงแรง
แต่กดลงแห้งลงแห้ง
โอ้ฝ่าวพากันฝ่าว โอ้ เขาก็งามคือกันตัวนี้
งามเลย
<laughs> มีแต่คนว่าส่วนมากคนว่าเขาอ่ะในคลิปกับตัวจริงบ่คือกันเพิ่นว่าในคลิปทรงคนตัวใหญ่
ก็คือกัน
ตัวจริงตัวน้อยไงเขาเห็นในคลิปเขาว่าแต่คนตัวใหญ่ เอ้าถ้าใหญ่ก็ มาเทนี่โอ้มาเทเทหม้อง
พูดงานเมาทางไปเมือง
เลยไปอีก
เลยพี่
จักเที่ยวบัดนี้
งานเมาเขาเอาเมาไว้14,000
เที่ย
คันว่าบ่ฮอดคันว่าสาอยู่ใน30เที่ยวให้เที่ยว250
อ๋อ แต่ก็ต้อง
บ่ฮอดดอกมันน้อยๆนึง แต่มันลึกเท่าใดแค่นั้นแหละ
อ๋อ แต่สิย้ายหม้องขุด
ย้ายไปไหน
เอ้า ไสเขาคือว่าสิย้าย
โอ้ย เดี๋ยวย้ายกับเดี๋ยวบ่ย้าย บ่ถึงนะ
ก็ยังว่าบ่เอาโพนให้มันเบิดบ่
โพนกัน มันหลายอยู่โพนนะ โพนละสองเที่ยว โอ้ย
<laughs> โพนน้อยเนาะ
มันหลายอยู่โพน เรื่องหลาย
ถ้าเขาเอาไปใส่รถเขา เขาว่ามาก็ต้องเกะกะแท้ๆ เลย
ไผสิไปนั่งข้างพุ่น มีคนนั่งนำอยู่
บ่ อัน บ่ เขาสิใส่ข้างเขา ข้างเขา
ใส่สองอัน มีเท่านั้น
โอ้ ใส่ยังหลายแท้ อันเดียวก็เกะกะ มันเกะกะอีหลีเด้
มันเกะกะอีหยัง มองนี่บ่เวลาแล่น มองนี่
<laughs> อ๋อ เขาเห็นในรถอันพี่นนท์รถดั้มซิ่งบ่วะ แม่นบ่ เขาใส่อันนี้แม่นบ่ อ๋อ มุกก็ว่าเขาไปซื้อกระจกอีหยังมาใส่กัน อันนี้นี่เอง หูสิถอดหลัง
เอาคันเขียวเลยใส่กันแม่นบ่
บ่เห็น
ใส่อยู่นะ
ใส่ข้างใด
ทั้งสองข้าง
บ่
บ่ถอดออกหรอก
บ่มี มื้อหนึ่งได้จักเที่ยว
15
15
15 มา 1,000 เหลือ
เหลือ
ๆ มาเลยนะ ไม่ต้องบอก
<laughs>
มาเลยนะ
มานะมาเท แต่ว่าปัญหาก็คือ ตอนแรกอะสิมามื้อนี้เลย ลุงก็คือนัดกับลุงไว้ สิมาสองคันไง เอาลุงมาเป็นหมู่ ก็เลยว่า อู้ ลุง เดี๋ยวหนูขอขี่กระบะไปเบิ่งหน้างานก่อนเด้อ พอดีอยากอยู่เล่นกับหลานก่อนจักมื้อ หลานเพิ่งมาไง ก็เลยว่าสิมามื้ออื่นแทน เขาไปหรือยัง
โอ้ ทันไปอยู่
นั่นกำลังเอาของขึ้น ดีอยู่ มีร้านปะยางใกล้ๆ ได้นั่งผู้เดียว อันนี้ทีมงานนี่เขาใส่ดินหลายวะเนาะ โอ้ แนวหันลงว่าแต่คันทีมงานเฮาบ่แม่น แต่รถสีเขียวจังสีหลายวะ
หลาย
อ่ะ แล่นสองทีมอะ หลง เขาไปเท
ยังดีที่มันขุดใกล้ เห็นไหม มันขุดใกล้กัน โอ้ย
เขาไปเทอยู่ไสแล้วทีมงานน่ะ
เทน้ำบ้าน บ้านเขาเองนี่
อ๋อ